โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่องต้นน้ำณัฐสิทธิ์ Channel นะครับ วันนี้มาในแผน ดูไม่ทันเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยบอกตอนพักครึ่งนะครับ วันนี้มาในการกด rank นะครับ มาดูนะครับว่าเราจะสามารถขึ้นดิวิชั่นสี่ได้ไหมครับ เดี๋ยวเรารับชมกันในเกมกันเลย เราก็เป็นฝ่ายเยือนนะครับ ใช้โค้ชชาบี้อลองโซนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปสอนจัดจัดทีมไปนะครับ สามารถติดตามคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ ใครคอมอยากอยากรู้อะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถ request คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคนกับพร้อมสนับสนุนทุกคนนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มมาครับ เป็นฝั่งของเขาได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับ เฟนเบคเคนบาวเวอร์ โอ้โห จะจ่ายมาตรงกลางครับ โอเค ชิง one two แต่ยังไม่หลุดนะ โอ้แล้วเขาจ่ายพลาดมาดอกนี้ โอ้โห แล้วก็จ่ายพลาดเหมือนกันนะ ส่งกันสั้นเกินเกินไป แล้วเขาหลุดมาทางด้านซ้าย ราฟาเอลเลอาปาดมา หืม เกือบโดน โอ้โห เคลียร์มาคูคิกมากดอกนี้ เขายังตัดบอลกลับไปได้นะ เอาแล้วยังเป็นบอลของเราสวนกลับมา จูดเบลลิงแฮมเห็นซ้ายโล่งๆไปแล้ว ราฟาเอลเลอา จะจ่ายเร็วให้เดวิดบีย่าก็ไม่ได้นะ โดนดักทางไว้นะทุกคน โอ้แล้วเขาเปิดบอลข้ามฟากคอสมาโทนี่อันดำดักได้นะ เฟนเบคเคนบาวเวอร์เก็บบอลเอายังไง ลั่นอย่างนี้โดนยิงซัดซ้าย โอ้โหติดเซฟดอนนารุม่านะทุกคน โอ้โห เกือบโดนแล้วครับ โอ้ย เข้าเร็วมาดอกนี้ซัดเลยนะครับ จูดเบลลิงแฮมร่างอังกฤษนะ อุ้ยเท่มากนะ ร่างร่างโปรไฟล์นี่แบบสวยจัดเลย เอาเป็นฝั่งของเขานะครับ ใช้โรเบโตคาร์ลอสเปิดมุมนะครับ ยังไงครับ เปิดมาเสาแรกครับ โอ้โห แล้วยังไง เคลียร์ไปก่อน เควินเดอบรอยน์ อ๋อ เปลี่ยนฟากไว้ให้เดวิดปิยา โอ้โห แล้วซ้ายโล่งๆอย่างนี้ดึงบอลไว้ก่อน ฟึบ เบนแฮมฝากไป โอเค ราฟาเอลเลยเอาไปแล้ว ยังไง ไปสุดเส้น สุดเส้นหรือยัง ยิงไปก่อน เดวิดปิยา ซ้ำดอกนี้ เควินเดอบรอยน์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์มาเลย เควินเดอบรอยน์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์มาแล้วครับผม จังหวะนี้ โอ้โห เดวิดปิยา ฟึบ ซัดไปหนึ่งทีนะ โห เควินเดอบรอยน์ตามเก็บงานอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ ผู้รักษาประตูจะเหนียวแค่ไหนก็เอาไม่อยู่แล้วครับแบบนี้ โห เขาให้ดูภาพช้านะนะ ขอบคุณครับ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำทีมเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับผม เอาละจังหวะนี้ราฟาเอลเลอาจะขึ้นเกมมา โอ้โห แล้วเข้าบอลพลาด โอ้โห อย่างนี้ไปสกัดบอลได้นะ เควินเดอบรอยน์ แล้วเราจะขึ้นเกมทางขวาแล้วเปลี่ยนมาโยกมาซ้ายนะ ยังไม่ถึงนะ ก็เก็บบอลได้อยู่นะครับ จอร์จินโญ่ วันทูไป โหย เขาดึงตัวตามมานะทุกคน ถือว่าแก้ทางชิงวันทูได้เก่งมากครับ โอ้โหแล้วเบียดมาดอกนี้เบียดได้นะ ฟุบโอ้โหจะเปลี่ยนแกนไปด้านขวาแล้วยังไงครับ โหดูรีบจ่ายไปนะ น่าจะเลยเกิดจากอาการคำว่าโลกนะครับ <laughs> อาการโลกนี่ต้องแก้ไงก็แก้ไม่หายนะครับ <laughs> ต้องใช้ประสบการณ์การเล่นมากกว่านี้พอสมควรนะครับ เกมนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะเย็นกว่าก็ชนะนะครับ โหแล้วดักบอลได้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าโอ้โหเขายังดักบอลคืนนะ น่าจะเป็นสายดักบอลกันทั้งคู่นะครับผมทั้งผมทั้งเขาโอ้โหแล้วโดนยิงมาดอกนี้โอ้โหโดนเลย โดนประตูตีเสมอเลยครับดอกนี้ โอ้ ผมเสมอหนึ่งหนึ่งพี่ก็เสมอหนึ่งหนึ่ง เราเสมอกันอืมอะไรวะนะ มาครับโอ้โหเกมโดนตีเสมออย่างนี้ต้องเอาประตูคืนครับจูดเบลลิงแฮมบังเหลี่ยมไว้อื้อหือจะจ่ายแล้วให้ราฟาเอลเลเอาไม่ดีนะ รูเบลลิงแฮมยังไงยังปั๊มบอลมาได้นะ ยังไงรอดูจังหวะหักเข้ามาให้ราฟาเอลเลเอา fake shot หนึ่งทีโอ้โห fake shot ไม่หลุดนะทุกคน โอ้แล้วเขาจะสวนทางด้านขวามานะ ฟึบโอ้โหยังดักบอลได้นะ อือหือโดนดักบอลกลับรัวๆเลยครับ อย่างที่บอกนะครับเขาและผมนี่ดักบอลกันไปมาเลยนะครับขอโทษนะครับผม มองแผนไม่ทันครับว่าผมเอาแผนอะไรมานะครับเดี๋ยวบอกครึ่งครึ่งหลังนะครับโหแล้วทำกันสวยมากชิงวันทูดอกนี้โอ้โหล้ำหน้านะทุกคน โอ้โห จูดเบลลิงแฮมล้ำหน้านะ โอ้โห <laughs> ล้ำเกือบทั้งตัวจริงๆ โอ้เสียดายนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ นาทีเดินมาในเวลาที่สี่สิบสองแล้วนะครับผม แล้วเปิดมา เก็บใครเก็บบอลสองครับ บอลเขาปาดเร็วมาให้เทนทริกอันเดอร์ซันเทนทริกอันเดอร์อาโนนะครับ แล้วเปิดเข้ามาช่องกลางโดนตัดบอลแดนกลางมาได้ครับ เขาจะเล่นเร็วนะราฟาเอลเลยเอาเป็นขึ้นบาวเวอร์ไปว่ากันด้านหน้าครับ ว้าวโอเคครับ ครึ่งแรกก็เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม อ่านะครับการเข้าทำเขามากกว่าผมนะครับเอาเป็นแผนสามสองสี่หนึ่งนะครับผม เป็นการใช้กลางรับสองตัวกลางรุกสองตัวนะครับ กับปีกสองข้างนะครับ แล้วก็ใช้เป็นหลังสามกับหน้าเป้าหนึ่งคนนะครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับกำลังมาร์คหน้าอยู่ครับ <laughs> ยังไงครับผมจะแก้เกมยังไงครับช็อตนี้ ยังไม่แก้อะไรนะครับรอไปลุยกันขึ้นหลังกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ก็ตัดภาพมาครึ่งหลังกันเลยนะครับ เราได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ เดวิดเปย่าดึงบอลไว้นิดนึงครับ จูดเบลลิงแฮมรอคนเติมครับ แล้วจะไขว้ตอกส้นมาแล้วก็ไม่ได้นะครับ เดี่ยงตักบอลได้นะ เบคเคนบาวเวอร์ เราจะเอาบอลเข้าตรงกลางเปลี่ยนฟากไปด้านซ้ายนะ บอลถึงราฟาเอลเลอาก็กระชากไปแล้วครับ ไปกระชากไปสุดเส้นครับ หักเข้ามาครับ เควินเดอะบอยได้จบนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห จ่ายเบิ้ลมาอีกทีนึงนะครับ ให้กับเดวิดปีย่าซัดซ้ายดอกนี้จ่อๆครับ โอ้ผู้รักษาประตูก็บอกไม่ไหวแล้วครับ ถ้าใกล้ขนาดนี้นะครับ เป็นการเข้าทำที่รวดเร็วนะครับ ฝั่งตรงข้ามยังไม่ทันตั้งตัวนะครับ ใช้เวลาเพียง ห้าถึงหก นาทีนะครับ ในการทำประตูที่สองของเกมนี้ครับ แล้วเอ็มบัปเป้ยังไงครับ ฝากบอลมาด้านหน้า แล้วเดวิดปีย่าโหเป็นช่องเลยนะ เหมือนเขาโดน โดนยิงแล้วแบบเกมรับเขาสลูนมากเลยนะครับ โอ้โห เควินเดอะบอยซัดดอกนี้ครับ โอ้โห ขึ้นนำสามประตูต่อสองนะครับ ดอกนี้เข้าทำกันได้อย่างสวยงามมากครับ เอาละครับ เกมเรานำสามหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ เขาจะต้องมีการปรับเกมลงเกมลุกอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสกอร์ตามสองประตูแล้วนะครับ แล้วเฟลเลยเอา โอ้โห สวยจัดเลยช่องนี้ไม่ล้ำด้วยนะ เดวิดปิย่าตักกลับมาให้เวลลิงแฮมล้ำหรือเปล่าไม่รู้แต่ จะ โอ้โห ต่อบอลกันอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้โห แล้วช่องนี้ยังไงเอ็มบัปเป้ดึงไว้หน่อย หักโคหักข้อเข้าซ้าย เสียบมุมไปเลยครับ อือหือ อย่างคมเลยครับดอกนี้ โอ้โห แล้วขึ้นนำสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับผม ยังไงครับ เขาต้องเร่งเกมนะครับผม เพราะไม่งั้นสกอร์ตามอย่างนี้มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับ แล้วเอ็มบัปเป้ จูดเบลลิงแฮมฝากบอลไว้ตรงกลาง ฮาแลนด์ฉีกออกไปขวาเลย และเอ็มบัปเป้ยังดึงอยู่ครับ จ่ายบอลเข้าตรงกลางหรือเปล่า หักคอร์สมา โอ้โห ทำกันสวยจัดเลยนะทุกคน โอ้โห เกมรับเขาสลวนมากนะตอนนี้นะ เควินเดอะบอยบอก respect ครับ respect อย่าเพิ่งดีใจเยอะครับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเสียกำลังใจนะครับ โอ้โห มันเป็นเกมแบบนี้ได้ไงครับเนี่ย ตอนแรกแบบสูสีคู่คี่กันมากเลยนะครับผม แต่เหมือนพอเขาโดนแล้วเกมรับเขาสวิงนะครับ เออต้องตั้งสตินะครับ เกมนี้ต้องต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ ถ้าใจร้อนนี่แบบโดนเลยครับ อันนี้ผมผมก็โลกเหมือนกัน บางทีมันขึ้นนำเยอะเกินแล้วผมทำตัวไม่ถูกนะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนเคยเป็นไหมครับ เวลาแบบโดนยิงเยอะๆ หรือแบบตัวเองยิงได้เองเยอะๆนะ แต่แม่งแบบ เออ สลวนเองอะ เหมือนแบบตอนแรกนำสองศูนย์ โดนเขามาสองสอง อะไรวะน่ะ แล้วก็โดนนำแล้วก็แพ้ครับ <laughs> แปลกมากครับ อันนี้ผมก็ต้องใจเย็นนิดนึงครับ ผมไม่ได้เร่งรีบให้ดอนนารุม่ารีบเปิดบอลนะ ให้ทุกคนกลับไปเซตตำแหน่งของตัวเองกันก่อนนะครับ แล้วเดนิลสัน พักบอลดอกนี้แล้ววิ่งแบบนี้ วิ่งลายนี้โอ้โหกระชากโอ้โหโอ้โหกระชากสองทีเปิดหักเข้ามาหืมฮาแลนด์ได้จิ้มแล้วนะโอ้โหแต่ติดเซฟนะทุกคน โอ้โหแล้วเขาได้สวนมา play นี้โอ้โหบอกเลยเรียบร้อยเลยครับ อือหือ นิ่มๆจุ๊บๆครับ <laughs> จากจาก ถ้ามีโอกาสแล้วทำไม่ได้นะครับก็จะกลายเป็นโดนเองอย่างนี้ครับ เนี่ยครับกฎของฟุตบอลนะครับ คือคุณต้องทำให้ได้ครับไม่งั้นคุณจะโดนเองนะครับเนี่ยเนี่ยพอผมเริ่มเสียประตูนะครับ ผมเริ่มสลวนเลยครับ เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบดึงกองหลังมาอย่างนี้นะครับบางทีมันมันจะไม่ล้ำนะทุกคน เออบางทีผมต้องแบบ ตั้งสติตัวเองนิดนึงนะครับ บางทีบางทีฉีกลงไปช่องตรงกลางโล่งเลยทุกคนอันนี้เป็นวิธีแก้ทางผมนะถ้าเจอถ้าเจอผม <laughs> แล้วโรเบโตคาร์ลอสเปิดมาฝั่งนี้ยังไง โอ้นาทีแปดสิบเล่นลูกสูนะเทนยิงไกลนะดอกนี้ ยังเก็บบอลได้นะครับ แล้วเขาเปิดมาโหยถึงเท้าเทนพอดีแล้วซัดดอกนี้โหยจะเอาเสาแรกเลยนะทุกคน ผมต้องรีบเนี่ยกลายเป็นผมอาจจะเร่งรีบไปเองด้วยนิดนึงนะครับ อาจด้วยความความกดดันนะครับ แต่ไม่ได้ดูสกอร์ตัวเองว่ามันนำอยู่นะครับ <laughs> จิ้มได้แล้วผมเคลียร์ก่อนเลยอะเคลียร์เลยอะดอกนี้ ไม่คิดอะไรแล้วอะ <laughs> โอ้แล้วจับบอลได้นะครับ โอ้โหแล้วมันยังเคลียร์ไม่ขาดโทนี่อดัมบอกไปว่ากันด้านหน้านะครับ เอ้ย เฟสโก้คอนไซเซานะครับโอ้โหจูดเบลลิงแฮมวิ่งไม่ทันครับโอ้ตอนนี้ เดินทางเวลาเดินทางมาถึงเก้านะก็ นาทีที่เก้าสิบสองนะครับโอ้ยลิ้นพันอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วทดเวลาหกนาทีนะครับเขาจะมีโอกาสสามารถ มันก็ยากอยู่นะครับในการตีเสมอเนี่ยโอ้โหเราเก็บบอลไม่ได้นะโอ้ถ้าเราเก็บบอลสองได้โอ้เดนิลสันโหหักมาดีนะ ยังไง ผมเลือกที่จะไม่ไม่ไม่ไปต่อเลยนะโอเคครับโอ้ไปฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะฝั่งของเชลซีไปได้นะครับผม ที่ห้าประตูต่อสองนะครับ โอ้ได้เลื่อนชั้นเป็นลีกดิวิชั่นสี่แล้วนะครับผม มาดูครับว่าซีรีส์นี้เราจะสามารถ ไปถึงดิวิชั่นสองได้ไหมครับเพราะว่า ผมเคยขึ้นไปสูงสุดแค่ดิวิชั่นสองนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะครับแต่ผมจะพยายามหาคอนเทนต์แท็กติกใหม่ๆมาให้คุณผู้ชม ได้มาทดลองเล่นกันนะครับ แผนอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจัดให้ทุกทุกทุกสัปดาห์ทุกเดือนเลยครับ มันน่าจะไม่มีจำเจครับเดี๋ยวผมจะพยายาม create ให้ทุกคนจนกว่ามันจะคิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วครับ อืม ช่วงนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์หา หาแท็กติกใหม่ๆนะครับผม อาจจะแบบรีวิวนักเตะ มันมันก็ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเกมมัน มันเป็นภาพรวมแล้วถ้าเราไปโฟกัสที่นักเตะคนเดียวบางทีเกมเรามันอาจจะเสียได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้รีวิวนักเตะคนไหนในแพ็คแล้วถ้าผมสุ่มได้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มทุยแล้วผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ นี่ก็เป็น stat คร่าวๆ line up ในเกมนี้ครับ อันนี้เป็น line up ของเขานะครับ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ จริงๆมันมันอยู่ที่แผนการเล่นเราด้วยนะครับ ว่าเราเล่นเล่นเล่นเข้ากับแผนนั้นไหมนะครับ นี่โอ้โหแล้วเควินซ้ำตัวจ่อนะล่อไม่เหลือครับผม โอ้โหราฟาเอลเดเอาไปสุดเส้น เดี๋ยวนี้ผมเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบยิงไกลนะครับผม <laughs> แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ ชอบไปสุดเส้นแล้ว cut back กลับมา มันรู้สึกมันหวังผลได้แบบเยอะมากเลยนะทุกคน การเล่นฟุตบอลอ่ะ คือถ้าคุณไปสุดเส้นแล้ว cut back กลับมา มันอันมันค่อนข้างที่จะอันอันตรายกว่าแบบ การที่คุณยิงไกลแล้วมันยิงไม่เข้ามันกลายเป็นเสียโอกาสไปเลยนะผม การเปิดออกมาจากด้านข้างเนี่ยมันมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะสกัดเข้าประตูตัวเองได้ด้วยนะครับ หมายถึงในชีวิตจริงด้วยนะ ผมอยากให้นักเตะแมนยูนะครับ <laughs> พูดแล้วก็แบบ อืม รูเบนอมรินติวๆหน่อย ให้มันไปสุดเส้นบ้าง เอาจริงเล่นเหมือนทีมอื่นอะ <laughs> แค่นั้นเลยอะ กลับมาแมนยูได้ไงครับเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นฝั่งเขาออกบอลพลาดนะทุกคน แล้วโดนโฉบลูกนี้โอ้โหแต่เอ็มบัปเป้ยิงคมจริงครับ เสาแรกเลย สวยๆ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องต้นน้ำและสิทธิ์ Channel ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้คุณทำคลิปสุดๆไปเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ